โอ้ทุกคนดูนะ อยากวิ่งแล้วนะเนี่ย อยากปล่อยพลัง ว้าว คือหิมะจากเท้าน้องเขาพอน้องเขาวิ่งนะมันก็เข้าปากโบนะคะ What? Yeah, what does it mean?
Uh, move, move.
Oh, move, move.
Домой, домой.
เป็นคำสั่งของเขานะคะ Домой is turn right.
Uh, домой, come back home.
Oh, come back home. Yeah, домой. อันนี้นะคะทุกคนค่ะเนื้อกวางนะคะ I'm not sure this is leader.
Uh, no, this is two sister leader.
เรารู้แน่นอนว่าเรามีกล้องอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเฮ้ยทำไมรู้ยูรู้อะ
ปัดปัดแก้มให้ด้วยปัดแก้มปัดปัดออน
ทุกคนดูฟ้าวันนี้สิคะ มันเป็นสีแดงๆชมพูชมพูอ่ะ สวยมากเลย ตอนนี้เป็นเวลาเก้าโมงครึ่งนะคะ Good morning ตอนเช้าค่ะทุกคนวันนี้นะอุ่นมาหน่อยนะทุกคนอยู่ที่สององศานะคะ แล้วก็โบเดินมาที่ร้านเดิมนะคะ ร้านกาแฟที่คุณเอิงพามาค่ะทุกคนครั้งที่แล้วเนี่ยโบสั่งที่เป็นกาแฟเอ่อแบบโหระพาไปแล้วใช่ไหมคะรอบนี้นะคะโบมาสั่งกาแฟที่เป็น pepper นะคะทุกคนเดี๋ยวมาลองกันว่ากาแฟที่เป็น pepper เนี่ยเป็นยังไงนะคะเขาก็ทำมาให้โบแล้วแหละนี่ค่ะทุกคนร้านเดิมนะคะ Stereo Coffee เพิ่นว่าบอกคุณเอิงว่าขอเดินมาที่ร้านกาแฟร้านนี้แล้วก็ให้คุณเอิงมารับร้านนี้นะคะเดินมาจากที่พักแบบสองนาทีอะไรอย่างเงี้ยเองแต่วันนี้หิมะมันละลายหน่อยนะคะเพราะว่าอากาศแค่สององศาเองคือมันก็มีกลิ่นพริกไทยอะนะคะทุกคน แต่มันแปลกที่มันแบบ เข้ากันได้ดีอะตอนนี้กำลังเดินมาดูเม็ดกาแฟของเขานิดนึงนะคะทุกคนเขาก็มีขายนะคะเหมือนเขาก็แบบคั่วเองด้วยอ่าแล้วเขาก็มีซอสอันนี้ด้วยนะทุกคนเป็น basil flavor นะคะนี่ เป็นขวดแบบนี้นะคะทุกคนที่วันนั้นโบอ่ะมากินอีกรสหนึ่งใช่ไหมแต่ว่าตรงเนี้ยจะไม่ได้เห็นนะคะว่าแบบว่าไอ้ที่เป็นสูตรพริกไทยมีขายหรือเปล่า <laughs> ว่าเป็นพริกไทยแบบไหนอะไรเงี้ยนะแต่สำหรับโบโบชอบ basil มากกว่าทุกคนเพราะว่าโบรู้สึกว่า basil มันมีความหอมอะมันอาจจะเป็นแบบเอ่อผักสมุนไพรไทยอะไรอย่างงี้หรือเปล่านะคะเราอาจจะชอบแบบนั้นแต่ pepper มันก็อร่อยอีกแบบนึงแต่ว่ามันจะเข้มๆหน่อยนะคะ
คุณเอิงบอกว่าจะถามคุณเอิงว่าข้างหน้าเขาคือรูปปั้นอะไรนะคะ
อ๋อสองคน
เป็นนักปราชญ์ค่ะ
อานักปรา
ใช
นักปราชญ์ที่อยู่เมืองนี้อะไรประมาณนี้เนาะ
่ โอ้โนอ่านรัสเซียเขาชอบอ่าพวกนิยายนิทานเขาก็จะมีนักปราชญ์อะไรเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ
อ่า ค่ะ
อ่าแล้วตรงนั้นมันก็เหมือนเป็นโซนอ่าอ่าห้องสมุดอะค่ะนี่คือฟ้าโปร่งพระอาทิตย์ขึ้นค่ะ
อุ้ยสวยมากเลยอ่ะ
พระอาทิตย์ขึ้นตอนสิบโมง
<laughs> ตื่นมาตอนเช้าแปดโมงยังมืดมาก
ใช่
Very very warm uh, and uh, not not good for run with with you.
ตรงนี้เป็นบ้านกระรอกนะคะ ข้างในก็จะมีเหมือนแบบเม็ดอะไรนะทานตะวันน่ะ เดี๋ยวเขาจะมากินเองนะคะ น่ารักเนาะ ว้าว
เออแสดงว่าหมวกเราไม่ต้องใส่เลย
เอาใส่ค่ะ
เอา
ทุกคนค่ะก่อนจะไปเจอน้อง husky นะคะ เขาก็จะมีชุดให้นะ เป็นชุดแบบหนักๆเลยนะ เป็นเหมือนเขาเรียกว่าชุดหมีอะทุกคน แล้วสีอะจริงๆมันคือสีเขียวนะคะ ไม่รู้ในกล้องเห็นเป็นเหลืองหรือเขียว เป็นแบบเขียวแบบมะนาวเลยนะ เขาก็จะให้เราใส่ชุด <laughs> เดี๋ยวเขาบอกว่าเขาจะมาแบบใส่ให้เราแต่ว่าบัวลองก่อนนะ ข้างในเป็นขนหนาๆนะคะ อย่างนี้เลย
ต่อไปผ่าน next
โอ้
อุ่นแน่นอน เราตะลุยหิมะแบบ จุกๆหนักๆ
ใช
เราไม่หนาวเท้าอะค่ะ
่ อ่าลองเท้าใกล้ๆโอ้โหคุณเอิง
ใช่
มีขนด้านในอุ่นแน่นอน
ใช่เพราะเพราะเราไปในป่า
โอ้ทุกคนตรงนี้มีน้องหมาให้เราแบบจับๆเล่นๆก่อนที่จะไปนะคะ
ด้วยเนาะเผื่อตัวหน้าหมด
นี่ยังแบบอายุน้อยอยู่ใช่ไหมเนี่ยเราอะ
อ่าไปแต่
อู้ อู้ รอพี่โบมาเล่นหรือเปล่า รอพี่โบมาเล่นด้วยหรือเปล่า
ถ้าตัวหน้าแวะ
ว้า
แวะไปจับกระต่ายอย่างเงี้ย
ว ฮัลโหล
เขาก็เลยจะมี leader แค่สอง
ฮัลโหลฮัลโหล
อะไรเงี้ยก็
นี่คือตัวใหญ่ใช่ไหมคะถ้าแบบนี้
นี่ยังเด็กอยู่นะ
อู้
ตัวใหญ่มันนอนอยู่ข้างหลังมีตัวใหญ่
อายุเท่าไหร่
แต่ตัวนี้ถือว่าสูงแล้วนะเนี่ย
อายุเท่าไหร่คะ
อันนี้คนก็ประมาณเกือบสองเมตร
อืม มาแล้วรับแขกนะเนี่ย
อันนี้บอยค่ะผู้หญิงจะอยู่ตรงนู้นอันนี้จะเป็นผ่านของผู้ชาย
รับแขกนะเนี่ย
นี่จะเป็นบอยบอย
เป็นบอยๆหรอ
เออแต่สีตาเขาจะไม่
อุ้ยบ้านเขา บ้านเขา เข้าไปในบ้านแล้ว
บ้าพลัง
ใช่ไม่เหมือนเมื่อวาน
สายแฟชั่นจะมีใส่คอนแทคเลนส์
ใช่ คนละค่ายกันใช่ไม่เหมือน husky ที่เราไปเมื่อวานนะอันนั้น husky
อู้ หูคนนี้ขี้เล่น
อันนั้นเอาไว้แยก
น่ารักกว่า
ขี้เล่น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 จังเล
ได้นะ แล้วก็ด้วยขน
ย ส่วนคนโน้น
หนู
นั่งรอเลย
ยังไงยังไง ฉันไม่เล่นกับเธอหรอกอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนเนี้ยชี friendly นะเราอะ
Step one leg and sit like here. Then second leg, two legs like here. When you move, you can take photo, video, but don't take. Like here and like here.
โอเค
Uh, now I take dogs and we start. Please move this side, okay?
โอ้มาแล้วมาแล้ว
Uh, this is Zoe, a smart girl.
โอ้ โอ้
Now come on, let's go. Stop, turn left, turn right.
อ่า
นะนางจะนิ่งมากแล้วก็แบบสง่าแบบว่าผู้หญิง
Gosh,
ว้าตัวที่สี่แล้ว
Gosha. Uh,
ทุกคนดูตัวนั้นเขาเหมือนขอไป
ใช่เขาอยากออกแล้วเขาจะได้ไปไหมนะ
โอ้เขาขอไปขอไป จะได้ไปไหม
พื้นที่ทุรกันดารและรถไม่สามารถไปถึงได้
ค่ะ
เราก็ใช้น้องหมาหรือน้องกวางเป็นยานพาหนะ
ค่ะ
คือที่เรามาที่นี่คือเรามาช่วยให้น้องหมาออกกำลังกาย
ออกกำลังกาย อ่า
เพราะว่าเขาอยู่กลางคืนหนาวๆ ถ้าเราไม่พาเขาออกไปเดินเล่น เขาก็จะเหมือนแบบร้อนใช่
เฉาเฉา <laughs>
ก็คือเป็นการพาน้องออกไปออกกำลังกายรอบเช้า
พาไป happy
ใช่ เพราะว่าถ้าไม่มีหิมะอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็จะมีกิจกรรมคือจูงน้องหมาเดินเล่นในป่า
อ่า
ใช่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกตัวแล้ว อู้ใครได้ไปใครได้ไปอู้ตัวนี้
เย ได้ไป้แล้ว
ที่เขาลองเมื่อกี้โอ้ขอไปด้วย
ตัวนั้นก็อยากไปด้วย
อู้รีบแล้วรีบแล้ว
ใช่นางนิ่งนะ
ว้าว ว้าว
ประมาณระยะทางหก
โอ้ย โอ้โหโหอยากไปแล้ว อยากไปแล้ว
ว้าว เอา在那里，在那里，啊，我看到了。
โอ้ยทุกคนดูสิ
เที่ยวเรียง
ตอนนี้นะคะโบนั่ง snowmobile เพื่อไปจุดที่เขาไปหาไอ้แบบว่าที่เรานั่งเดี่ยวอะที่เป็น sled อะทุกคนเขาก็จะเป็นจุดที่เหมือนจัดเอาไว้เพื่อให้เดี่ยวแบบ one by one ที่จะนั่ง sled เพื่อประมาณ เอ๊ะประมาณหนึ่งกิโลหรือเปล่านะคะ เพื่อที่จะเห็นวิวต้นสนเห็นวิว snow อะไรอย่างเงี้ยทุกคนจะมีแบบไปหลาย ๆ คนแหละเพื่อไปจุดจุดนั้นนะคะ ทุกคนค่ะภาพที่ทุกคนเห็นนะคะ โบอยู่ในกลางลานหิมะอันเวิงว้างแบบ กว้างมากนะแล้วด้านข้างอ่ะก็เป็นแบบป่าสนนะคะ บรรยากาศดีมาก mood ดีมากคือทุกอย่างดีมาก รวมถึงอากากาศจริงๆสำหรับคนนะมันดีมากๆนะทุกคนประมาณสององศานะคะ แต่เห็นเขาบอกว่าสำหรับน้องหมาคือแบบอาจจะไม่ใช่ว่าที่นี่สำหรับเขาเพราะเขาชอบแบบติดลบอะไรอย่างนั้นเลยนะคะ แล้วก็ข้างหน้าโบนะก็จะมีแบบเพื่อนๆสมาชิกนะคะเขานั่งเอ่อนั่ง sled ไปกับน้องหมานะคะ ส่วนเรายังนั่งที่ mobile อยู่นะคะ เอ้ยปากแข็ง <laughs> นำคุณเอิงเลยคือ ทำเลย ทำเลยตั้งแต่หนึ่งแล้วตอนครั้งแรกจุดตรงนี้นะคะเขาก็จะจอดเพื่อให้รอน้องหมามาพักตรงนี้นะคะ น้องหมาจะพักจุดตรงนี้ประมาณห้านาทีนะคะ โอ้โหลึกเหมือนกันนะคะ โอ้โห เขาอยากทำเล่นเลยเล่นเลย อันนั้นเขาเขาโอเคนะนั่นน่ะเขาชอบแล้วนั่นน่ะ
ชุดมันพร้อมแล้ว ชุดพร้อมลุย
พี่พี่ลองทิ้งตัวสิคะ
เก็บของก่อน
เก็บของกันเดี๋ยวของร่วง
มันอาจจะไม่นุ่มนะพี่นะนะ
ไม่ ระวังหัวแตกนะคะ หรือหรือว่าหนึ่งสองสาม ว้าวหัวแตกไหม
แข็งอ่ะ
มาแล้วมาแล้ว หูคุณเอิงดู leader ดิ โอ้ ทุกคน leader เป็นผู้หญิงนะคะ แล้วก็เขาอะจะไม่วอกแวกเลย เขาวิ่งแล้วก็ทำตามคำสั่งที่สั่งเท่านั้น ซ้ายขวาเท่านั้น อู้ทุกคน อันนี้โบแบบถ่ายของ อันนี้โบอู้ ว้าว ตอนนี้นะคะ คุณอเล็กก็บอกว่า เฮ้ย คุณสามารถแบบจับน้องได้นะ แล้วก็ถ่ายรูปกับน้องได้นะคะ ขอจับหน่อยได้ไหมคะ เก่งจังเลย โอ้โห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  โอ้โห ตัวนี้เป็น leader นะคะทุกคน เขาเป็น leader ว้าว นอนรอนอนรอหนู happy หรอ หนู happy ที่ได้วิ่งเหรอ happy เย้ you happy ป่ะ you happy ป่ะ you เป็น leader หรอ you เก่งมากเลยนะ รู้เปล่า อยากว้าวไปเล่นตัวอื่นบ้างไหมเล่นตัวอื่นบ้าง
มันอยากจะไปแล้ว
โอ้ทุกคนดูนะ อยากวิ่งแล้วนะเนี่ย อยากปล่อยพลังนะคะ
เอานั่งหลังติดพนักหลังก็คืออีกอีก
ตรงนี้เขาจะล็อกไว้นะคะ ทุกคนก็ทำให้ sled เนี่ยไม่เดินไม่เคลื่อนนะ
อันนี้คือเบรกเบรก
เบรกนะคะ
Let's take photo. Ah. Hey, Zoe, hey.
ตอนนี้ พี่ตาตากำลังจะไปแล้วนะคะ
Hey, Zoe, hey.
โอ้
ต่อไปเดี๋ยว next station คุณโบค่ะ
ใช่ค่ะ เราไม่แน่ใจว่าภาพเนี่ยมันจะออกมาแบบเป็นยังไงนะทุกคน เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะแบบเหมือนนั่งเรือตอนเนี้ย
ดึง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 
ใช่ เลิศอ่ะ โอ้โห พี่ตาได้วิวแบบ landscape เลย ว้าว ว้าว ตอนนี้ถึงคิวโบแล้วนะคะทุกคน โบกำลังจะไปแล้วปึ๊บโอเค
Okay.
โอเค let's go วู้
Hey.
วู้ โอ้โห ตอนนี้โบนั่งอยู่บน sled แล้วนะคะทุกคน แล้วก็ข้างหน้าโบนะ น้องหมานะโอ้โห วิ่งแบบเร็วมาก พลังเขาเยอะมากจริงๆนะคะ แล้วก็ข้างหน้าท้องฟ้าทุกคนเป็นสีแบบชมพูส้มๆอะค่ะ วิวดีมากๆเลยอะเนี่ยเป็นวิวต้นสนนะคะ นี่เลยนี่เลยนี่เลยอุ๊ย ว้าว อุ๊ยน้ำแข็งนะ คือหิมะจากเท้าน้องเขาพอน้องเขาวิ่งนะมันก็เข้าปากโบนะคะไม่เป็นไรยอม
Хоп, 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 домой, домой.
อู้เป็นคำสั่งของเขานะคะ Домой turn right.
Uh, домой, come back home.
Oh, come back home. Yeah, домой.
<laughs>
<laughs> What? Yeah, what does it mean?
Uh, it's uh, a little move, move.
Oh, move, move. Pew, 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 pew.
Хоп, пошли.
โอ้ตอนนี้ผ่านป่าสน แล้วก็กำลังจะ ถึงที่หมายแล้วนะคะ
Hey, Зоя, hey, hey.
เย้
Uh, wait, please, wait,
ถึงแล้ ว โอเค
wait, please.
โอเค
Uh, after snow bike.
โอเค ข้างหลังก็มาแล้ว snowmobile นะคะ
Where? Good.
<laughs> เย้ thank you อะไร Thank you very much, very much. Thank you very much, all of them นะคะ
Ларри,
เขาเล่นกันนะทุกคน
sorry. Ларри, Ларри.
Good job นะ ทำหน้าที่ได้ดีมากเลย อู้ทางนู้นอยากออกด้วย ทางนู้นอยากออก
Uh, what?
Thank you นะ leader เขาชื่อโซอีนะคะ เป็นผู้หญิงนะ ขอบคุณนะคะ เป็น leader พาไปเที่ยวนะ ว้าว thank you โซอีไปแอบถ่ายกับ snowmobile กันทุกคน เย้บึนบึนบึนคุณเอิงบอกว่าอันนี้นะคะสำหรับผู้หญิงคันเล็ก แต่ว่าพอโบมานั่งอ่ะ
ไม่เล็ก
ไม่เล็กจ้า บึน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 
เดี๋ยวทริปหน้าเราพาไปขับกันนะ
โอเค รอบหน้านะคะ
วันรอบนี้เวลาเรามีจำกัด
ใช่ค่ะ เราต้องไปสนามบินตอนบ่ายโมง โอเค เดี๋ยวเราไปกิน dumpling เนื้อน้องเนื้อ ไม่ใช่ <laughs> เนื้อกวางนะคะ ไป เดี๋ยวกำลังจะเดินเข้าไปในห้องนะคะก็ต้องมาขูดหิมะที่เท้าด้วยนะทุกคน
เฮ้ยไม่อยากถอดเลยอ่ะ ยังแบบ
นี่นะ
happy กับชุดมากๆเลย
ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ
เอฟต่อ
ต้องถอดซิปออกก่อนนะคะแล้วก็
ใช่ต้องถอดรองเท้าก่อนแล้วก็
รองเท้าก็ตามมา ปึ๊บ
ใช่เออดึงเท้าออกโอเค
โอเค
แล้วก็เอาชุดออกได้เลยทีนี้
นี่ค่ะ
รองเท้าออกแล้วก็ชุดออก
เย่
อันนี้คือเอ่อเกี๊ยวเนื้อกวางค่ะถ้าสไตล์รัสเซียจะกินกับ sour cream
อืม
อ่าแต่ถ้าสกาสไตล์สแกนดิเนเวีย
ค่ะ
นอร์เวย์ก็จะกินกับซอสเบอร์รี่เหมือนที่เรากินกับเมื่อวานเมื่อวานกับซอสกวาง
ค่ะ
อ่าฮะแต่ แต่คุณอเล็ก recommend บอกว่า แล้วแต่ความชอบแต่เขาแนะนำซอสเบอร์รี่ดูเหมือนจะเหมาะกับเนื้อกวางที่สุด next อันนี้ก็คืออ่าเป็นเกี๊ยวมันมันบดค่ะ
สีครีมครีมนะคะ
มันฝรั่งบดใช่ก็คือสำหรับคนที่ไม่ อาจจะตื่นตระหนกหรือกลัวเนื้อกวางอะไรเงี้ยอาจจะไม่ชอบเราก็เปลี่ยนมาเป็นอ่ะเกี๊ยวมันบดแทนลองชิมดูแล้วก็ซอสเหมือนกันค่ะก็คือสองแบบ
ค่ะ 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 แล้วเขาก็มีชาให้ด้วยนะคะทุกคน ชานี้คุณเอิงบอกว่าคืออร่อยมาก คุณเอิงชอบที่นี่มากนะ
ทานเสร็จเดี๋ยวเขาก็พาน้องหมามาเล่นแล้วเราก็จบ
ค่ะ
ไปส่งสนามบิน
ความสุขผ่านไปไว
People use uh, berry sauce with uh, sweet bakes or uh, with tea.
โอเค time to eat นะคะ เริ่มต้นด้วยอันนี้ก่อน เรายังไม่ตกใจเนื้ออันนู้น <laughs> เรามาตกใจอันนี้นะคะ เป็นมันนะคะ ข้างข้างในเป็นมันบดนะคะ dumpling นะทุกคน ลองกับซอสนะคะ แคนเบอรี่ซอสนะคะทุกคน
Алло.
อุ้ยสีมันแบบ
เลิศ
เหมือนสตรอเบอรี่อะไรอย่างเงี้ยทุกคนสีมันแบบอย่างนั้นเลยนะคะ
Сейчас, секундочку. А это кто вообще?
อื ม
Э, такси?
ผ่าน อร่อยชอบ
Ага, хорошо.
อืม อันนี้นะคะ เนื้อกวาง หิมะถล่มหน้า
ลม
อันนี้นะคะทุกคนค่ะเนื้อกวางนะคะ เป็น dumpling เนื้อกวาง ครั้งแรกในชีวิตที่เป็น dumpling เนื้อกวางนะ จิ้มเยอะๆเลย ขอจิ้มเยอะๆ ถ้าเป็นเนื้อกวาง อืม แต่จะมีกลิ่นพิเศษที่เรารู้สึกว่ามันไม่ใช่วัว ไม่ใช่หมู
ใช่
ก็คือเป็นกลิ่นเขานั่นแหละ ใช่ไหม
กลิ่นตัว
ใช่ค่ะ กินตัว
แล้วขอกบอันนี้หน่อย
แต่ถ้าเราไม่กังวลเรื่องกลิ่น
แต่สำหรับโบชอบอันนี้มากกว่านะคะ เป็นแบบมันนะคะ อืม ชาหอมมาก เข้ากันนะคะ
โอ้ มันดูลมอ่ะ
ที่นี่ก็ให้ขนมปังด้วยนะคะทุกคน ก็น่าจะเป็นเท่าที่ดูก็เป็นเอ่อช็อกโกแลตกับแครนเบอรี่นะคะ มาชิมกันเป็นแบบ soft ๆนะทุกคน ไม่ได้กรอบนะคะ
ใช่เนี่ย
อร่อยอะ ทุกคนดูน้องเขาสิ เหมือนเขามองมาทางโบค่ะ <laughs> เขาอยากมาหาโบแน่นอน
ซีบา
Drink and wait ten minutes and you better.
ไปละ เซนอ่ะ
And Zula. Zula.
เซนอ่ะซัว ซัวซัวซัว ซัว อันนี้ใคร อันนี้ชื่อว่าอะไร
มา
Oh I'm not sure this is the leader.
No ไม่ใช่
Uh, no, this is two sister leader.
เป็น
หนูหิวเปล่าหนูหิวเปล่า หนูเห็นตัวเอง หนูเห็นตัวเองเปล่าโอ้ทุกคนค่อนข้างที่เฮ้ยน่ารักอะเขารู้ปะเนี่ยว่ามีกล้องอยู่ตรงเนี้ย เรารู้แน่นอนว่าเรามีกล้องอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเฮ้ยทำไมรู้ยูรู้อะ ดูมันนอน
เฮ้ยน่ารักมาก อันนี้น้องหมาหรือน้องแมวเนี่ยอ้อนสุดๆเลย
อุ้ย ตา
ปัดปัดปัดแก้มให้ด้วยปัดแก้มปัดปัดออน ปัดแก้มให้พี่โบหน่อย
อ๋อ เราจำชื่อกันได้ไหม
Hello.
เมื่อกี้ไงที่เราคุยกันว่าพี่โบ ไอ้น่ารักอ่ะ จริงเหรอครับ ได้พอดีตอนลิ้นเหรอ
ใช่ เฮ้ยเขาชอบพี่โบแน่ๆเลย
เราอยากนอนแบบเพื่อนบ้างไหม ถ้าที่น้อง
อ่านี่ไง อุ้ยเขาฟังรู้
นี่ไง
โอ้
เรื่อง นี่ไงรอนแล้ว
แต่ว่า
แต่แต่หันตูดให้ไง
ตูดให้ แล้วถ้าเราอยากขยับมาด้านนี้บ้างได้ไหม เพราะว่ากล้องเราอยู่ตรงนู้น โอเคไหม
ต้องนวดต้องนวด หนูต้องไปวิ่งที่กรุงเทพแล้วจ้ะ
นี่อยู่มาให้เราเล่นหรืออยู่มาดูเรา มันคืออะไรอ่ะ I have a husky too in China.
ว้า
ว้า
ว
ว โอ้นี่ปลอกคอสวยเลยนะ
ใช่ พี่แอนมาฝั่งนี้
เออเออ husky สองอัน
ใช่
ว่านะ
ใช่
แมวอยู่เยอะไม่ได้นะ
แมวไม่อย่างนี้นะ ไม่ได้นะ
โอ้ bye
Very hot for dog.
บายบาย
bye โอ้ น้องไปแล้ว เรามาดูน้องตรงนี้นะคะ กลับบ้านแล้ว
น้องกลับบ้านน้องก็ไปนอนต่อ
<laughs> เย้โว้
Bye bye.
บายบาย
Bye bye thank you very much.
Hello, hello.
ตอนนี้ก็เสร็จกิจกรรมที่กอดน้อง husky แล้วนะคะ สนุกมากเลยทุกคนอยากให้ทุกคนมาที่นี่นะคะ มันเป็นกิจกรรมที่น่ารักอะคือทุกกิจกรรมที่มูรมังนะคะ คือเป็นกิจกรรมที่แบบคือที่ไทยมันไม่มีอยู่แล้วล่ะเนาะเพราะว่ามันมันต้องอยู่กับหิมะแบบนี้นะคะ อยากให้ทุกคนมาสัมผัสกิจกรรมแบบนี้บรรยากาศแบบนี้นะคะ หาไม่ได้นะต้องมาทุกคนค่ะเผอิญเห็นคุณเอิงเติมอันนี้เติมอันนี้ คุณเอิงมันคือเติมมันคืออะไรอะ
น้ำยา ฉีดกระจก
อ่า
แต่ที่นี่เราจะใช้น้ำเหมือนที่ประเทศไทยไม่ได้ค่ะ เราจะต้องใช้น้ำที่เขาเขียนการันตีว่าลบยี่สิบ
ค่ะ ลบยี่สิบ
เพราะไม่อย่างนั้นน่ะ น้องจะแข็งเวลาจอดรถกลางคืนไว้นานๆไงใช่แล้วเวลาฉีดออกมา
ค่ะ
เวลาขับอยู่ฉีดออกมา ถ้าเป็นน้ำเปล่าฉีดปุ๊บ แข็งเลย
แข็งเลย Do you wanna build a snowman?
ใช่ แม่
Come on, let's go and play.
อยู่ต้องเอาเส้นใหม่ห้ามทับกัน
ขึ้นใหม่อ่ะห้ามทับกันห้ามทับลาย
นี่ไงก็ก้อนนี้ไงอยู่ก็กิ้งไปก้อนใหม่นี่ไง
โอลาฟเหรอ เอ้ย
อ่ะเอาใหม่แล้วเอาอีกตัวหนึ่งเอาอีกกลมๆหนึ่งแล้ว
ตาตาโบไม่ไหว โบไม่ไหวจริงๆ เฮ้ย อ่า smaller than ข้างล่างนะ
นี่ไงเห็นว่าได้แล้ว อ่าจมูกแครอทก็ไม่มีไงกิ่งไม้แล้วกันจำไป
จมูกจมูกจมูกจริงไหม นี่นี่ค่ะนี่ค่ะ
อ่ะลูกตาก็ได้ลูกตากลมๆ
นี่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 
<laughs> หาหาลูกตา
อันนี้ยังไงได้บ้าง
อ่าแขนแขนตรงตัว
อ่า
แบตกล้องหมดนะคะ เอามือถือถ่ายแทน อันนี้เป็นอะไรเป็นคิ้ว คุณเอิงบอกให้เป็นคิ้ว คิ้ว คิ้ว คิ้วที่ไม่ใช่ Q U T E เป็นคิ้วสามมิติที่สักมาแล้วที่ไทย
อ่ะใส่ลูกตาด้วย
โอ้ คิ้วคิ้วคิ้ว
นี่นี่ลูกตาลูกตาลูกตา
ลูกตาลูกตาเออลูกกระตาลูกตาดูซิว่าน้องจะน่ารักไหม
นี่ snowman พี่บอ
ว้าวปากมาแล้วปากมาแล้วทุกคน อุ้ยอันนี้เป็นการว้าวปากแตกน้องปากแตก อันนี้เป็นการปั้น snowman ครั้งแรก
ได้ไหมอ่ะ ได้ปะได้ปะ
ไม่ไม่ได้เพราะว่าน้องว้าน้องปากแตก
เอาใหม่เอาใหม่ไหมเอาใหม่ไหม
อ๋อน้องปากจูน้องปากจูเดี๋ยวเดี๋ยวใส่ปากน้องใหม่
อุ้ย
เออเมื่อกี้น้องปากแตก อ่ะพยายามนะคะ น้องโอ้โหน้องปากกว้างว่ะเอ
โอ้
อ Do you wanna build a snowman?
Snowman
Come on, let's go and play. โอลาฟอันนี้เราสักคิ้วสามมิติที่รัสเซียหรือที่ไทย เออคิ้วไม่เท่ากันร้านไหนวะเนี่ย
คิ้ว คิ้วตกไปเปล่าไม่ใช่ ไม่ใช่คิ้วมันตกอ่ะเหมือน
เราสักร้านไหน
เหมือนเหมือนมันเศร้าอ่ะทำไมยูทำ snowman นะคิ้วคิ้วตกมากเลย
น่ารักมาก
โอเค
ยังอยู่ไหมกำลังถ่ายยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ อยู่คนเดียวไปก่อนนะเธอเอียคุด
ถ่ายรูปมาเผื่อด้วยนะเดี๋ยวรถไฟลายอยากขึ้นมา
ได้เลย
ถึงแล้วว่ะ
ถึงสนามบินแล้ว Time to say goodbye คุณเออใช่เติมเต็มทริปนี้คลิปนี้ให้
จบทริปแล้ว เย้ happy มาก
perfect ที่สุด เพราะว่าบางกิจกรรมอาจจะนึกไม่ออกทำอะไรดีอย่างเมื่อกี้ไง build build snowman
ใช่บิว ใช่ สนุกสนุก
สนุกมาก bye bye ไว้เจอกันใหม่
bye bye ไว้เจอกันใหม่ ที่ประเทศไทย
ที่ประเทศไทย
Somewhere somewhere.
ทุกคนค่ะ ตอนนี้โบมาที่สนามบินมูรมันแล้วนะคะ ก็ goodbye คุณเอิงแล้ว แล้วก็ flight เนี่ยจะประมาณบ่ายสามโมงครึ่งนะคะ ทุกคนแล้วก็มาก่อนเวลา เดี๋ยวเราไปนั่งเล่นในสนามบินแล้วไปดูกันดีกว่าว่าในสนามบินเขาจะเป็นยังไงบ้างนะคะ แต่ว่าสนามบินเขาก็ไม่ได้ใหญ่นะ แบบเล็กๆน่ารักน่ารักนะคะ โอเค เดี๋ยวเข้าไปข้างในกันดีกว่านะคะ ภายในอาคารสนามบินนะคะ ทุกคนคือเราสแกนกระเป๋านะคะ แล้วก็เดินเข้ามาก็จะเป็นจุดเช็คอินเลยนะคะ ที่นี่เช็คอินก็คือมีไม่กี่เคาน์เตอร์นะคะ ทุกคนก็สามารถแบบมายืนรอแบบต่อแถว แล้วก็เช็คอินได้เลยนะคะ